สวัสดีครับวันนี้พบกับครัวแม่ออพ่อเปียกวันนี้เราจะมีทริคดีๆนะครับจะมาทดสอบกันในการทำเจ้าตัวนี้เลย นี่ครับเป็นตัวมันช่วงนี้อากาศหนาวนะครับเราต้องลองทำมันกันแต่ว่าหนึ่ง ไม่มีถ่าน แต่เรามีอันนี้ หม้ออบลมร้อนเฮ้ยทำได้ไหมเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันนะครับ นะครับแล้วก็ อันดับแรกเลยเราก็ต้องเอาตัวเจ้ามันนี่คุณแม่คุณแม่กำลังทำกับข้าวอยู่นะครับอยู่ในครัวสวัสดีกันแล้วนี่วันนี้นานปีทีหนได้หยุดอยู่บ้านครับปกติเสาร์อาทิตย์ก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวนะอันนี้ได้หยุดก็เจ้ามันตัวนี้ก่อนทำก็คือมันตัวนี้เราจะต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ถ้ามีเวลานะครับแล้วก็จะลองเอามาห่อฟอยล์แล้วก็ทำดูว่ามันจะฉ่ำขนาดไหนปกติมันถ้าเราไปปิ้งปกติมันจะแห้งเนื้อไม่แข็งไอ้มันก็ แห้งเหี่ยวแล้วมันก็จะไม่ฉ่ำ ไปลองดูวิธีมาเขาบอกวิธีนี้มันโอเคเดี๋ยวจะมาลองกันแล้วเอาไปให้พ่อใหญ่เปียกชิมนะครับมันที่มีก็จะประมาณนี้ ซื้อมายี่สิบบาท เป็นมันม่วงนะครับตัวนี้โอเค ครับตอนนี้เราเตรียมของมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีตัวมันนะครับแล้วเรามีตัวน้ำตัวนี้นะครับเราจะแช่ไปอย่างนี้เลย เขาบอกว่าแช่ไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้ แช่เพื่ออะไรเพื่อให้มันมีความฉ่ำไม่แห้งจนเกินไปของตัวมันนะครับตอนที่เราจะเอาไป อ่าลงไปในหม้อทอดเพราะเราไม่มี ถ่านนั่นเองนะครับวันนี้ อ่าแช่ให้ท่วมเลยประมาณนี้นะครับ แช่ไว้ประมาณสักสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าก็ เขาบอกว่าวิธีการที่แช่อย่างนี้มันจะช่วยทำให้มัน มีความฉ่ำในตัวนะครับน้ำซึมเข้าไป โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่เราเข้าหม้ออบลมร้อนนะครับเปียก <laughs> ไม่ใส่เสื้อด้วยลงได้ปะก็ไม่รู้ครับตอนนี้ก็ผ่านไปสามสิบนาทีแล้วก็จะได้มันแช่น้ำอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้ต่อไปก็คือ ฟอยล์ห่ออาหารนะครับนี่ก็หาซื้อได้ตาม บิ๊กซี หรือว่าร้านยี่สิบบาทก็มีขายนะครับ เราก็ใช้ฟอยล์นี้แหละครับที่ห่อปลาห่ออะไรนะครับมาห่อตัวมัน แล้วก็เอาเข้าตัวนี้ครับหม้ออบหรือว่าใครจะใช้เป็นตัวรุ่นอย่างนี้ก็ได้นะครับลมร้อนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้จะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับผม อ่า ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลย โอเคครับเรา ได้ตัวแผ่นฟอยล์เรียบร้อยนะครับเราก็เอาตัวมันตัวนี้มาทำการห่อนะครับ ใช้ด้านไหนก็ได้นะครับสองด้านแล้วก็ด้านที่มัน มันนี้เอาออกด้านนอกนะครับผม ห่อเลยแล้วก็ฉีก ใส่ไว้ในตะกร้า โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ ผมทำไว้ นี่ให้ดูก่อน ผมห่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้ประมาณสี่อันนะครับผม นี่สี่อัน ก็คือเดี๋ยวจะเอาสี่อันนี้ครับ ลองเข้าหม้ออบส่วนที่เหลืออย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองไว้ทำวิธีดั้งเดิมดูว่ามันจะ work ไหมนะครับ แต่อาจจะไม่ได้อัดคลิปดู ลองวิธีนี้ก่อน ถ้า work ก็อาจจะทำต่ออีกเลยอีกสามอันนี้ลองทำดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการเข้าหม้อกันนะครับผม ว่าทำยังไง ครับ ตัวนี้เป็นตัวหม้ออบลมร้อนนะครับ ซึ่งข้างบนของหม้ออบลมร้อนเนี่ยครับ เขาก็จะมีบอก เวลาต่างๆ แล้วก็อุณหภูมินะครับ วันนี้ที่เราจะใช้ก็คือ อุณหภูมิเราจะตั้งไว้ที่ สองร้อย องศานะครับ แล้วก็เวลาเราจะวันนี้เขาจะทำได้ถึง สามสิบ นาที ก็คือเราจะลองที่ สามสิบ นาทีเลย เพราะว่ามันมันใช้เวลานานนะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยได้สี่อันพอดีเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาลองเข้าทำกันดูนะครับ ว่าจะ work ไหม นะครับ กับหม้ออบลมร้อนตัวนี้ เราทำการเสียบปลั๊ก โอเคนะครับ ตั้งสองร้อยก่อนลงไปเลย นี่ตั้งเวลาไว้ที่ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะทำไปให้คุณพ่อชิมนะครับ คุณพ่อใหญ่เปียก ตอนนี้ก็หยุดได้หยุดวันหนึ่งหลังจากขายก๋วยเตี๋ยวมานานไม่เคยได้หยุดเลย วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้หยุดก็ จะลองทำให้แกชิมดูนะครับ อากาศหนาวๆเงี้ยน่าจะชอบ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบ สามสิบ นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่มัน เรียบร้อย กลิ่นหอมเลย อุ้ยร้อน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลอง ไปชิมดูสักอันหนึ่งว่ามันสุกไหมนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวมันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เรา ใช้มาอบร้อน สามสิบ นาทีนะครับ หนูไหม โซน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อืม มีความหอม แมว เฮ้ย เออ แล้วก็ ตัว texture ของเขาอ่ะ มันจะออก นุ่มๆ แมวแมวแมวตกแมวตกคุณพระ เออ โอ้ มีควันเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ อืม เนื้อมันจะนุ่ม นุ่มมาก อืม ดีกว่าปิ้งกับถ่านแน่นอน เดี๋ยวให้ดูสีก่อน นี่ครับ เนื้อเขาจะนุ่มมากควันไม่รู้เห็นไม่น่าจะเห็นควันหรอก แต่ควันเยอะมากแล้วนุ่มเนื้อนุ่มอ่ะ อร่อยเลยครับ โอ้อร่อย เกิดไหมลูก เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามาทำอะไร เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคู่มีคู่ อืม โอเคนะครับตัวนี้ตัวมันนะครับควันออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ตัวมัน เนื้อเขาจะนุ่มมากครับอร่อยเลยแหละแล้วก็ รสชาติดีนะครับอันนี้เราใช้เวลาทำ สามสิบนาทีนะครับแช่น้ำสามสิบแล้วก็ไปเข้ามาอบลมร้อนอีกสามสิบนาทีครับสีสวยอร่อยแต่ถ้าแนะนำผมคิดว่า ถ้าลดเวลาแช่น้ำเหลือสักยี่สิบนาทีน่าจะโอเคเพราะว่ารู้สึกมันนิ่มอร่อยแต่ว่ามันนิ่มอาจจะนิ่มไปบางคนชอบ texture ที่มีความแข็งหน่อยหนึ่งแต่นี้อร่อย อืมอร่อยเลยอ่ะอร่อยมาก หวานอยู่ครบรสชาติอยู่ครบแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะครับ ใครสนใจก็ลองทำดูนะครับก็คือเอามันไปแช่น้ำก่อนแล้วก็ค่อยเอาเข้าอบหม้ออบลมร้อนนะครับอีกสามสิบนาที โอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะครับวันนี้วันว่าง วันแรกในรอบหลายเดือนเลยก็เลยหาอะไรทำเล่นๆในอากาศหนาวนะครับจะดูแมวสักทีนี่นะ คู่คู่พี่ โอเค เอาแม่มาลองชิม ให้คุณแม่ ร้อนนะ คุณแม่ลองแกะนิดนึงแล้วลองชิมดูมันนิ่มไหม อืมเอ้ยอย่าไปนั่นดิกัดเลย อันนี้ออกนี่มันร้อนหน่อยนึง
มันร้อนอ่ะ
เออลองกัดดูนุ่มไหมลองดู อืม นะนุ่มเลยอ่ะ เออใช่ใช่นะครับ
อื้อหือ
โอเค เดี๋ยวฝากกดเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เออโอเค
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ก็ได้มันมาเรียบร้อยให้คุณแม่ชิมแล้วจริงๆให้คุณแม่ปิดคลิปไปแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้คุณพ่อชิมพ่อนอนหลับตอนนี้คุณพ่อตื่นแล้วครับ เดี๋ยวจะไปชิมนี่มันว่าอร่อยเหมือนต่างจังหวัดเขาทำกันไหมรสเป็นยังไงมันนุ่มไหม อ่ะมาเอาคุณพ่อ
อะไรอ่ะ
นี่
คืออะไร
อ่ามันแป๊บนึงนะ
เปลือกเลยป่ะ
ไม่ใช่ลองดูดิมันปกติมันแข็งแข็งไหมลองดูอันนี้มันร่อนดีไหม อืม อ่ะลองดู มันม่วงอะเนี่ย เราลองกินให้หน่อยว่ามัน นุ่มไหม ลูกหาวิธีทำดู นุ่มไหม อ๋อ
นุ่ม
ดูดูหน้าตาฉ่ำไหมมันไม่แห้งไหม
อืมหวาน
เออปกตินะถ้ามันจับถ่านนี่ใช้วิธีใช้หม้ออบลมร้อนทำเออเป็นการประยุกต์ทำรุ่นใหม่เนี่ยมันจะนุ่มๆหวานๆอะไรนะ
อืม แต่ถ้าเราต้มจะจืดไปหน่อย ถ้าต้มจะจืดกว่านี้
อ๋อถ้าต้มมันจะจืดใช่ไหม
เพราะว่าเราน้ำมันออกไปในน้ำเนี่ย
อืมอันนี้ห่อฟอยล์ รสชาติโอเคเลย อ่านี่ได้ชิมแล้ว
เยี่ยม
อ่าโอเคไหนฝากลูก ยูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
คนที่ subscribe ใช่ไหมใครจะทำตามวิธีนี้ลองไปดูนะ ทำได้ผลจริงนะใช่ไหม
อ่า โอเค
อ่าโอเคนี่พ่อใหญ่เปี๊ยกทานเรียบร้อยแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
<laughs>